อมเลย
เห็นตรงนี้ไหมครับ TOFUSAN organic soy milk นะครับ soy milk ใครๆก็ทำนะครับ ตรงนี้นะครับ organic นะครับคือจุดขายของเขา นะครับ organic เนี่ยตัวนี้นะครับจะเป็นตัวที่ เพิ่มมูลค่านะครับแล้วก็เป็นตัวที่ จะเป็นการ สร้างคุณค่าเนี่ยให้กับแบรนด์ของเขา สายก้มสวัสดีครับ Sim sobrfarm นะฮะเรื่องราวดีทางการเกษตรที่จะมาเล่าให้ฟังกันแบบง่ายๆ สบายๆนะครับ ก็วันนี้จะเป็นเรื่องของการตลาดนะครับ ก็เกี่ยวข้องกับการทำเกษตรนั่นแหละนะครับเพราะว่า มันเป็นเรื่องสืบเนื่องนะครับทำการเกษตรก็ต้องมีตลาดนะครับก็จะต้องเรียนรู้เรื่องตลาดไปด้วยนะครับเพื่อที่เรา จะได้สามารถเติบโตได้ในอนาคตนะครับ ก็วันนี้จะเป็น ตัวอย่างนะครับของ การทำการตลาด นะครับจากแบรนด์เล็กๆนะครับไปสู่แบรนด์ใหญ่ ไปสู่แบรนด์หลักนะครับแล้วก็กำลัง มีการตอนนี้คือมีการส่งออกไปยังต่างประเทศนะครับ วันนี้จะเป็น TOFUSAN นะครับ ผมก็ดูเรื่องราวของเขานะครับมาสักพักนะครับเกี่ยวกับการเริ่มต้นนะครับจากเล็กๆแล้วก็พัฒนากันมานะฮะ ก็เติบโตมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเชื่อว่าหลายคนก็อาจจะเคยเห็น เคยรู้จักมาแล้วนะครับตาม 7-Eleven นะครับตามห้าง แล้วก็ตามมินิบิ๊กซีนะครับแล้วก็ตาม ที่ต่างๆนะฮะ ก็ถือว่าเป็นแบรนด์เต้าหู้นะครับที่มาอยู่เป็นแบรนด์หลัก ในตลาดตอนนี้แล้วนะครับ ในตลาดปกตินะครับของ น้ำเต้าหู้ในบ้านเรานะครับถ้าใครที่ ดื่มน้ำเต้าหู้เนี่ยก็จะรู้ว่ามีอยู่ประมาณ 2-3 เจ้า นะฮะที่เป็น แบรนด์หลักนะครับที่ขายกันมาเป็น 10 ปีแล้วนะครับนะฮะ แล้วก็ตัวนี้เป็นน้องใหม่นะครับที่เข้ามาอยู่ตรงนี้นะครับ ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เรื่องการตลาดเขาเนี่ยเรามาดูจุดเริ่มต้นนะครับ ของแบรนด์ TOFUSAN นะครับ ก็จุดเริ่มต้นเนี่ยก็มาจากผู้ชายคนหนึ่งนะครับที่เขาชอบกินน้ำเต้าหู้นะครับหน้าปากซอย นะฮะ น้ำเต้าหู้ที่เขากินกับ ปาท่องโก๋นะครับอะไรพวกเนี้ยนะครับเช้าๆก็จะเป็นน้ำเต้าหู้ที่เขาทำกันสดๆนะครับรสชาติแบบนี้เลย เขาชอบกินมากนะครับซื้อไปฝากพ่อเขานะฮะ แล้วก็ เขาก็มานั่งคิดว่า จะทำยังไงนะครับให้รสชาติ น้ำเต้าหู้แบบนี้เนี่ยสามารถที่จะ ซื้อกินได้ตลอดเวลานะครับไม่จำเป็นจะต้องซื้อแค่ตอนเช้าอย่างเดียว นะครับแล้วก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้ลิ้มลอง รสชาตินะครับของน้ำเต้าหู้นะฮะที่ มี การคั้นสดนะครับแล้วก็รสชาติมันอร่อยแบบนี้นะครับ เขาก็เลยคิดทำ น้ำเต้าหู้แบรนด์นี้ขึ้นมาชื่อว่าแบรนด์ TOFUSAN นะครับ TOFUSAN นะครับจะใช้กลยุทธ์นะครับในการสร้างความแตกต่าง เพื่อที่จะเข้าไปอยู่ในตลาด นะครับเข้าไปแข่งขันในตลาด นะฮะเพราะถ้าเขาไม่ได้เพราะถ้าเขาเนี่ยไม่ได้สร้างความแตกต่างเนี่ยการไปอยู่ในตลาดเนี่ยก็สามารถที่จะเป็นไปได้ยากเพราะว่าแบรนด์ใหญ่เขามีอยู่แล้วนะครับถ้าไปทำเหมือนกันเนี่ยก็ไม่มีประโยชน์เพราะไม่มีความต่าง ลูกค้าผู้บริโภคเนี่ย ก็จะไม่เลือกนะครับเพราะว่ามันเหมือนกันนะครับ เขาก็เลยคิดสร้างความแตกต่างนะครับให้กับ แบรนด์ของเขานะครับ ก็มาดูตรงนี้นะครับ เขาจะเป็นแบรนด์ที่มีมาตรฐานนะครับ organic ก็คือนมถั่วเหลืองของเขาเนี่ย จะเป็นนมถั่วเหลืองเป็นถั่วเหลืองที่ ได้รับมาตรฐาน organic นะครับ USDT นะครับก็เป็นมาตรฐาน organic จากอเมริกานะครับ เพื่ออะไร เพื่อเพิ่มมูลค่านะครับเพื่อสร้างความแตกต่าง ให้กับ แบรนด์ของเขานะครับนี่จะเป็นมาตรฐาน organic ระดับโลกนะครับก็คือนั่นหมายความว่านมถั่วเหลืองของเขากระบวนการในการเพาะถั่วเหลืองของเขาเนี่ยกระบวนการในการเพาะปลูกต่างๆเนี่ยนะครับปลอดภัยจากสารเคมีปุ๋ยเคมีนะครับแล้วก็สารเคมีต่างๆ 100% นะครับตรงนี้ทำให้ มีคนเขาเรียกว่าอะไรยกระดับขึ้นมานะครับ แล้วก็เขาจะคัดสรร นมถั่วเหลืองคุณภาพนะฮะแล้วก็เขามีส่วนผสมจากธรรมชาติ ที่เขาใส่ลงไปเขาเขียนไว้ด้วย นะครับ อันนี้ก็คล้ายๆกันนะครับ แล้วก็ ไม่ผสมครีมเทียมและนมผงนะครับนั่นแสดงว่าตลาดทั่วไปเขาอาจจะผสมครีมเทียมหรือนมผงไปแต่เขาไม่ผสมนะครับก็มีความแตกต่างแล้วตรงนี้นะครับ แล้วก็ไม่ผสมน้ำมัน นะครับ นมถั่วเหลืองทั่วไปเนี่ยเขาก็จะมีการผสมน้ำมันเข้าไปด้วยนะครับเพื่อลดต้นทุน นะครับน้ำมันตรงนั้นจะเป็นน้ำมัน ถั่วเหลืองนะครับที่เขาใส่ลงไปนะครับเพื่อจะลดต้นทุน ให้การผลิตเนี่ยนะครับมีต้นทุนที่ต่ำลงนะฮะ แล้วก็ของเขาเนี่ยนะครับจะเป็นกรรมวิธีคั้นสดนะครับ นะครับ นี่ก็เป็นข้อแตกต่างนะครับคร่าวๆนะครับที่เขา ทำขึ้นมานะครับแล้วก็มันจะมีอีกตัวหนึ่ง ในฉลากตัวนี้เขาไม่ใส่นะครับถ้าจะเป็น ฉลากตัวหนึ่งเขาจะใส่ก็คือ สามารถที่จะกินทั้งแบบเย็นอันนี้คือแบบเย็นที่เขาแช่เย็นไว้ นะครับแล้วก็สามารถที่จะกินแบบร้อนได้ก็คือสามารถที่จะเอาเข้าใน ไมโครเวฟได้รสชาติก็จะเหมือนกับน้ำเต้าหู้ตอนเช้าเลย นะครับ วิธีการเหล่านี้นะครับทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะไปอยู่ ในตลาดได้นะครับตอนนี้ใครๆก็รู้จักนะครับ ถามว่าน้ำเต้าหู้พวกนี้เนี่ยนะครับ จะเป็นที่นิยมในกลุ่มไหนนะครับจากที่ผมดูเนี่ย ก็จะมีกลุ่มที่เขา กลุ่มรักสุขภาพนะครับก็จะกินตัวนี้กันนะครับแล้วก็กลุ่มพวกที่เป็นนักเพาะกาย นักลดน้ำหนักนะครับหรือว่าคนที่กำลังดูแลตัวเองดูแลหุ่นเนี่ยนะครับเวลาเขาต้องการโปรตีนเนี่ย นะครับเขาก็จะมากินน้ำเต้าหู้ตัวนี้ นะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ทิ้งท้ายนิดนึงนะครับความสำคัญของเต้าหู้เนี่ย นมถั่วเหลืองเนี่ยนะครับมันสำคัญยังไงนะครับถั่วเหลืองเนี่ยมันจะเป็นแหล่งของโปรตีน นะครับโปรตีนเนี่ยมันจะไปบำรุงร่างกายนะครับแล้วก็มันจะไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายได้นะครับ ก็ถือว่า มันเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับสำหรับร่างกายของมนุษย์นะครับ ตรงนี้นะครับก็ถือได้ว่าควบคู่นะครับกับความเป็น เทรนด์สุขภาพนะครับเพราะว่าหลังๆเนี่ยนะครับคนส่วนใหญ่ก็จะ นิยมหันมาดูแลสุขภาพมากขึ้นนะครับทำให้สินค้าสุขภาพเนี่ยค่อนข้างที่ขายดีนะครับแล้วก็ผมฝากไว้เป็นทริคอย่างหนึ่งนะครับสำหรับการที่เราเนี่ยจะมาทำผลิตภัณฑ์หลังจากเนี่ย ผมให้ ดูในเรื่องของ เทรนด์สุขภาพที่เกี่ยวกับสุขภาพเนี่ยนะครับมันจะมาแรง นะครับใครที่ทำผลิตภัณฑ์ออกมาจากสุขภาพ ที่เกี่ยวกับสุขภาพได้นะครับถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะว่าตลาดกำลังต้องการนะครับเพราะว่า เดี๋ยวนี้เนี่ยข้อมูลข่าวสารอะไรก็ถึงกันหมดแล้วนะครับคนก็เข้าใจเรื่องสุขภาพมากขึ้น นะครับก็จะหันมาดูแลสุขภาพมากขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการ ทำการตลาดนะครับของ TOFUSAN นะครับจากแบรนด์ เต้าหู้เล็กๆนะครับนมเต้าหู้เล็กๆมาสู่แบรนด์หลักนะครับแล้วก็สามารถที่จะส่งออกโกอินเตอร์ไปยังต่างประเทศได้ นะครับเขาก็เริ่มมาจากเล็กๆนะครับ SME เล็กๆนะครับ จากคนงานแค่ 2 คนในช่วงแรกนะครับ แล้วก็ขยายกันมานะฮะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องราวของการทำการตลาดนะครับของแบรนด์ TOFUSAN ที่เอามาเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ Sim sobrfarm นะครับ ก็แค่นี้ก่อนนะครับ ในตอนหน้ามีเรื่องราวดีๆอะไรนั้นติดตามกันได้นะครับสำหรับวันนี้สลายก้ม สวัสดีครับ